สบายดีป่าลุงสบายดียามเช้าๆเนาะเปิดภาพมาก็เห็นหน้าเฮือนบรรยากาศทางหน้าเฮือนเนาะป่าลุงเอ้ยกำลังสิเมื่อเนาะเพิ่นกำลังสิมาส่งเนาะขี่รถจักรเมื่อนี่แหละเนาะป่าลุงเอ้ย บ่ได้ขี่รถใหญ่เมื่อดอกเนาะเพราะว่าน้ำมันมันแพงเนาะป่าลุงเอ้ยแสนหนึ่งก็ได้แค่หกลิตรเนาะ หมกม่วงแม่ไล่ปลูกเป็นหมากหมากใหญ่ยังได้ป่าลุงเอ้ย ตะเวนก็กำลังขึ้นเนาะเห็นบ่ป่าลุง บรรยากาศแถวหน้าเฮือนนี่แหละเนาะป่าลุงเอ้ย ก็บ่ได้ฮ้อนเนาะเย็นสบาย ยามมื้อคืนมาลดลมฮ้อนบ่มีฮ้อนบ่ได้ว่าไปป่าลุง นอนจนสิบ่อยากหลับพู้นแหละ นี่แหละขี่รถจักรเมื่อ สิได้บ่เปลืองน้ำมันนะ พอร้อนเพิ่นยังบ่ออกมาเนาะป่าลุงโอ เคเนาะเก็บภาพส่ำนี้ก่อน กำลังสิเมื่อเนาะป่าลุงเอ้ย กำลังกำลังพอร้อนยังไปเปิดประตูเนาะป่าลุงเปิดประตูหน้าเฮือน หนูตะเวนขึ้นแล้ว ฮอดจักโมง จะจะขี่ฮอดจักโมง
เก้าโมงเช้าแล้ว
โอ้โห
ยันฮอดเก้าโมงอยู่
ถือกระตุกน้ำไป เอา
ข้ามา เสียวหน้ามากินเลยแบบบ่ได้เสียเที่ยวพี่น้องเลย แต่ที่บ่เสียเที่ยวเนาะ อะไรกันเนาะ
กำลังขี่ออกไป รถกระเทียยังมาลายดอกเนาะปลาลุงไอ้ยามเช้าเนาะ ประตูเฮาก็บ่ได้หรูหราดอกเรามีเงินซื้อ
อันนี้จะเป็นขาตั้งกล้องเฮานี่ สิถือไปนำ
ถือไปซื้อ รถใหญ่ รถ รถหัวแหลดเนาะบ้านลงเอ้ย โอเคเนาะเก็บภาพส่ำนี้ก่อนเนาะป่าลุงเอ้ย ตีนรถหัวเนาะป่าลุงเอ้ยบ่ทัน จะแม่นสวยเนาะ
หัวบักไกลๆ
ผูกป่าลุง เป็นยังดอกขี่รถจักรไม่ได้ตีนรถหัว
มันขับพี่น้องเอ้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยเด้อว่าลุงให้เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ เพื่อสิไปฮอดห้าง ห้างก็จักอยู่ไสดอกเนาะ
บ้านยังอันนี้
<coughs> บ้านนากระเสาะ กะ บ่ได้ใกล้ดอกเนาะบ้านลุงเอ้ยก็ใกล้สิฮอดบ้านโนนห้างแล้วเนาะ ใกล้สิฮอดบ้านโนนห้างแล้ว หยุด พอสิหายฮอดบ้านมันห้างแน่ หมูขัวก็ดีจักมันเป็นหยังคือหมาขัวแท้เนาะ ยุ่งฟลอด
จะแม่นว่ามันสวย มันสวยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่นากระเสาะเนาะ บ้านนากระเสาะนี่ขึ้นกับเมืองอุทุมพรเด้ ที่จริงน่ะติดกันอยู่กับโนนหัง บทมาบ่ไกลๆได้เปลี่ยนสายอยู่แล้วล่ะ นะ เพราะว่าโดนวางยา ตะปู โดนวางยา ใส่ใหญ่บ่ ใส่ใหญ่เฮือนบ่ของเจ้า
ไผนั่นน่ะลูกบ่
อืม ลูกสาวนี่เด้ตะปู โหจนงอ
อยู่บ้านไหน
โน่นหังนี่นะ
จะไปส่งใช้นั่น
เมื่อส่งอยู่โน่นหังนี่แหละกับเขาเฮียนอยู่โน่นหัง
อยู่ชิโน
บ่เขามาแต่ผู้ โรงงานน้ำตาลผู้ เจ๊งแห่
เขามาอย่างนั้นมาเข้าโรงเรียนเนี่ย
เพราะว่า
แม่แม่นิดน้อยมันนี่อยู่
แม่เฒ่าพ่อเฒ่าเขาอยู่นี่อยู่โน่นหัง
เออ
แต่ข่อยเลยไปอยู่พุ่นไปเทือนอยู่พุ่น
อยู่แก้แห่โอ้
แม่นครับลูกสาวนะวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วมาหับไปอยู่พุ่น แล้วก็มาส่ง
อืม อันหมอเฮ็ดงานอยู่ โรงน้ำตาลเลย บ่
บ่บ่ได้เฮ็ดงานไปอยู่น้ำไห้น้ำหน้านี่แหละลูกนี่
เอามา
ใช่ยัง
หน้าลายเลยแถวนั้นเนาะ มาสะออนอยู่เนาะ
สิทันอยู่โรงเรียน กินเอียงก็อันขนมเอียง แม่นขนมอยู่ ฮะ เบิ่ง เออ ปากกระแตก วัสลีนก็บ่ทา แล้ว <laughs> มา มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งคนขยันคนดุขวแมงซ้อนน่ะซั่น เออ ประธานบุ๊กขวแมงซ้อน อ่ะระวังไฟไหม้หม้อเด้อเฮ้ย บ่ไฟไปยังแมงซ้อนน่ะ
ฮะ แม่ชื่อห้าพันลูก
เออ ก็ได้ว่าเป็นยัง
บ่แล้วสิเป็นยังในใจเก่ง
เจ้าให้ร้านชายเจ้านี่บ่ขวน่ะ
เอาไปปล่อยงัวไปหลัดงัวสองเดียว
นานเป็นหยังอ่ะนะ
อ้าวอยากร้านชายโตอยากได้มันงามไปให้ปักจูเต็มให้
เออ
อยากอาบน้ำท่านก็บ่ให้อาบ อยากช่วยออกก็บ่ให้ช่วย
แต้ม แต้มแต่มื้อวานนี่ผู้บ่นี่นะ
เอ อ
เออ
แทบบ้านนี่ เพราะว่าไปลิ้นอยู่ผู้น้ำบักโจ้ผมไปบางเนี่ยเขาเต็มให้
อืม
อันนี้แหละบ่มันออกตะกี้เฮงเต็กเลยมาผิวผูปอลุงโอ้ยจะตาย
อืม งามบ่
งามบ่พ่อลุงงามบ่วะ พ่อลุงน่ะงามมาลี
อืม
ช่วยเอาเด้อเด้อโอ้ย
โอ้น้อยๆกัดกันอีกที
ช่วยไปล่างออก ที่เขากินแมงชอนนี่ ถ้ากินเด้อลูก อันนี้พ่อลุงบอก ฮะ
แต่เขาเขานั่งได้ใช่ เขานั่งไป
พอ พอเรื่องกับไข่ข่อยก็หักกับไข่หักกับปากออก
บ่ ได้คือว่ายังเงิน อย่างสมัติสมากยัง
ตาเพิ่นแล้วอุยะเพิ่นแล้วได้มาเพิ่นแล้วเพิ่นสิว่าเห็น
เออ
ยังกะลำ
หอยยังบุก กินกิน อืม ไข่ยัง หมูมานั่งถ่าไปโรงเรียนโทรตามกันเดี๋ยว ดูหมูเขาก็ได้เป็นสาว หมู่น่ะเป็นสาวแล้ว เป็นลูกสาวเขายังเป็นเตี้ยอยู่ จักปีก่อน บ่ตาย สิบสาม อืมลัดดาวันสิบสอง ดู สิบสองปีนี่ได้นี่ สิบสองสี่ฮอดนี่ได้นี่ วันที่สิบเจ็ดนี่ก็สิบสองปีแต่สิฮอดวันเกิดลูกสาวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ตายเอาเป็ดมาขาได้วันเกิดเสียเด้อ โอเคพี่น้องเอ้ยสิกินข้าวพอใหญ่โตกินแล้วสิ
งานกับแป้งมื้อนะ
ไปกับไป
แป้งขาวใหญ่
บ่ได้ให้พอออกไปนำบ่
เอาเงินให้นะแม่
หายแล้ว
ๆไปใช้ เขาขายเลยได้ที่หั่นแปด
มึงได้แลกเงินผ่า
ไพ่มาเอานะ มาใหม่อีกแหละขายขายเลยเด้แกบ่นอนเลย อืม
แปดหมากสิบพัน
ยามันบ่ทันแก่ลายนะเฮ้ย เขาจะย้อนอะไรเช้านี่นะ จักบ้านนั่นแหละ ไปเบิ้งบอก เออจ้ะไปจ้ะ